ส่งท้ายท้ายปีกับดวงไม่ดีว้าวหวัดดีวัยรุ่นอเมริกาดิรุ่นดูไบดิรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะครับเปิดได้เล่นแล้วนะทั้งในส่วนของ iOS Android Computer พี ซี ที่จริงมันเปิดนานแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เป็นเซิร์ฟจีนนะวิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นบ้างนะครับเป็นเกมออนไลน์สามารถเล่นกับเพื่อนได้ประจนภัย co-op กันได้ทำโคงทำ quest พี วี พี กันได้นะท่านผู้ชมนะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะทั้งสมัครและโหลดนะครับนี่แล้วเราจะมาไต่ rank สักหน่อยนะไต่ rank ก็จะอยู่ด้านล่างเป็น พี วี พี นะท่านผู้ชมนะโอ้โห Take it easy โอเค มาดูมาดูซินี่ quest รายวันพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะมาใส่ quest รายวันสักหน่อยไป let's go เราเอาอ่า ลูฟี่โนตริงของเรามานะท่านผู้ชมนะ Come on baby it's good boy ส่งท้ายท้ายปีกับตัวไม่ดีโอ้โห เจอตัวโคตรโหดเลยนะนี่คนดูโอ้โหแรงยี่ด้วย <laughs> เฮ้ยทำไมมันสุ่มเด็ดมันเจอแต่ คนเล่นโหดๆวะกูงงว่ะเฮ้ยชวนคนดูช่วงนี้ฮะ งงแต่เด็ก บ้ากะบ้ากะ มาก็ได้หมดเลย อย่ามาหยองอย่ามาหยอง ปึ๊บ สวยอุ้ย อื้อเอาดิเอาดิ อย่าสวยครับอื้อ โอ้ย โอ้ยยังโดนอีกนอก skill อย่างงี้เนี่ยไอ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 เมื่อกี้โจมตีเมื่อกี้แม่งโคตรหน่วงเวลานะคนดู อื้อ เฮ้ย บากายเร่ นี่เนี่ยสวย อื้อ โอ้โหหลบได้เฉย วัด โอ้หลบได้เฉยว่ะ โอ้งงเลย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
นี่ครับสวย สวยหยออือ หยอปิ้วสวยนี่แน่โดน สวยเรียบร้อยครับชุดเดียวแตก <laughs> อย่าดูถูกลูฟี่นะจ๊ะน้องพี่บอกเลย ปิ้วสวย สวยนี่แหละจ้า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 เฮ้ยเอาว่ะ เอาหน่อยหน่อยจ้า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  อืออืออือ อือสวยครับโคตรตึง โอ้โหแตกเลย ดอกนี้แตก แตกเลยทีเดียวไม่เหลือเลย เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย สวยสวยสวยโดนครับชุดนี้ อืออือเอาดิเอาดิได้แรกได้แรกคนดู ปึ๊บหนึ่งสองสวยครับ เออมึงแรงยี่เหรอ แรงยี่เหรอ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นี่มาอุ้ยซื้อมาหรือเปล่าแรงเนี่ย ไอพวกนี้มันเล่นแต่กับบอสแน่นอนเลยนะคนดูนะมันถึงขึ้นขนาดนี้ได้อือ อือ อือ สวยนี่แน่เอาดิ ปึ๊บหนึ่งสองเอออุ้ย skill ไม่ติดคนดูไม่เป็นไร นี่ครับสวยโดนกูบอกเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบ อือโอ้ เฮ้ยท่านี้มันกดได้ไงวะท่ากับท่าบิงเนี่ย ยอมมาได้คือ สวย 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 เออเออเอาดิตายใกล้ตายแล้วน่ะไม่น่ารอดคนดูชุดเนี่ยผมบอกเลย ขอชุดใหญ่หน่อยละกัน อู้ สวย ลูมเหรอ ลูม ลูมเธอที่ไหนเฮ้ย ดาบอะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงคนดู อะไรมา บ้ากะ เวงสวยครับ อีกเรื่องกัน สวย นี่ นี่ดิเอาดิ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะคนดูแม่งเอ้ย อย่างผิวอ่ะบอกเลย โอ้เอาว่ะเอาว่ะ นี่ดินี่ดินี่ดิเป็นไงล่ะ <laughs> ผิวไหลลืมลืมดูลืมดูครับลืมดูตัวเองว่าอยู่จุดไหนอ่า <laughs> อย่าอย่า เอ้ยไม่ไหวเลยนะแรงตั้งสูงแม่งมาแพ้แรงไก่กาลาลี่แบบอี้นะคนดู ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย easy เกินไปหรือเปล่า <coughs> มา โอ้ยพวกแรงสูงเนี่ยผมยังชอบเลยแป๊บเดียวขจัดเป่าปัดเป่าได้ easy ส่งใจท้ายปีกับดวงไม่ดี อย่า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 สวย นี่แน่ จอสโตเฟียสวยอย่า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  นี่อุ้ย แบม สวยอย่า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 อืออือ นี่แน่จอสโตเฟียเป็นไงล่ะงงกันดิจะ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  เอ้ย จะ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  โอ้ เออเอาเด้เอาเด้ โอ้ยแม่งกดไม่ติดวะ อ้าว ชุดนี้แหละกูบอกเลย เฮ้ย เออสวย ฮะ เวอร์จัดเวอร์จัด นี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหนี่ดิ เออออกไปก่อนคนดูเฮ้ยมันเล่น มันเล่นแบบงุนงิดกวนใจไอเนี่ย มัดปืนรีโอเอาไปซะปิ้วเย้ซื้อ แตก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 สวยเบมเอาเว้ยเอาเว้ย <laughs> อย่าลีลาอย่าลีลาบอกไปแล้ว สวย นี่ดิ สวยครับเจ๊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  เจ๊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 อุ้ย ทำไมไม่โดนมันวะ เนี่ยมันพิ้วมากเลยนะรอเนี่ยรอผมบอกเลยพิ้วมากถ้าเจอคนเล่นเป็นแม่งโหเหงาเลยแหละเหงาดากเลยแหละ <laughs> เหงาเลยแหละบอกเลย เออ สวยอุ้ย นี่แน่ เออเออเออ เออ เอออืมสวยครับ ออลไฟโตนี่แน่ นี่แน่โดนดิ นี่แน่โดนดิเอาดิเฮ้ย คิดว่ากูไก่หรือไง คิดว่ากูไก่หรือไง มึงคิดว่ากูไก่หรือไงหือหือหือ อืออือ เฮ้ย เอออืมโดน หนึ่งสองสาม นี่เอาไปกิน <laughs> อย่าอย่ายังไงก็หนวดหนวดขาวก็ยังโหดกว่านะคนดูนะถ้าเจอคนเล่นเป็นนะครับ ก็เอาลงยากอยู่ โอ้ นี่นี่มันกด skill รอเลยมันรู้ว่าผมต้องต้องโดดนะครับแต่ผมหลอกมันก่อน แต่ชุดนี้กูไม่ตายมึงตายอ่ะบอกเลย สวยโอ้ยโอ้แม่งมันมันรู้ว่าผมต้องโดดอีกแล้วอ่ะการจะหลอกมันเนี่ยแม่งโดนมันหลอกแล้วโอ้ย เออ เอาเว้ยเอาเว้ยนี่มันเป็นนี่มันเป็น นี่เลยครับสวย เออ อ้าว
そう
ปึ๊บหลบครับ
武器を渡す。
สวยนั่นแหละ นั่นแหละ เอ้ย ปุง ว้า โอ้โหมันกดไวมากเลยนะคนดูนะ กดโคตรไวอ่ะ ดูดิ แบบมือมันแบบ มือมึงแบบโอ้ยรอดไปได้ไงวะ โดนกูก็มี อื้อ <laughs> อย่าอย่า โอ้โหอะไรวะเนี่ยเล่นมาชนะสองรอบแล้วคนดู เฮ้ยเจอแต่ไก่ easy easy ว่ะซิง ขอเจอบอทหน่อยได้ไหมอ่ะ ทีนี้ไม่ได้โดนบอทเลยอ่ะ โอ้โหกูเจอแต่คนมาเฮ้ยทำไมมันกดโดนแต่คนวะคนดูผมไม่เข้าใจเนี่ย เฮ้ย มันจะเหงาแล้วนะเนี่ยบอกเลย อุ้ย กูโดนแล้วคนดู สวยฮะ หลบได้ไงเมื่อกี้นี้ เออ แตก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  เฮ้ย โอ้อะไรวะลูฟี่เรา ไม่ไหวเลยนะลูฟี่นี่เอาไปกินหนึ่งที เฮ้ยสวยปิ้วสวยโดนครับโหตึงอือเฮ้ยตัวเมื่อกี้นี่ว่า อือ โอ้โหโดนละโอ้โหลอยลอยละล่องเออ ไอตัวเมื่อกี้นี่ว่าคนดู บัตรปืนของกันลีโอนี่ <laughs> อย่าอย่า โยปิ้ว อือ เจ็บอยู่เจ็บอยู่คนดู นี่สวย จ้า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  เอาเว้ยเอาเว้ย จ้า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  นี่สวยได้อยู่ได้อยู่ จ้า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  โคตรเจ็บใจอะบอกเลยโดนดอกไปเมื่อกี้ เอ้ย จ้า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 สวย อู้ อ้า นี่หนึ่งก็ยังดีเว้ย เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด นี่รูมอย่างนั้นเหรอรูม thirty-nine เหรอโอ้อือ สวย นี่นี่ เออ โอ้ย มันผิวมันผิวร่างนี้รอร่างนี้โคตรผิวคนดูผมบอกเลยบิงไปบิงมา สลับที่ศาสตร์สี อืมอืออือสวย บากายโร เอออืมสวย สวย เอาดิเอาดิ <laughs> มาว่ะมาว่ะนี่ได้เจอได้เจอกันรอบสองแล้วนี่คนดู มึงยังจะแพ้กูอีกเหรอรอบสองเนี่ยฮะ เออเอาดิ เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ อือ อืม โอ้โอ้โคโรโคใช้ในเลย เอาชุดนี้ผมไม่ตายนะมันตายแล้วนี่ โอเค เออ มันรู้สเต็ปเรามันรู้สเต็ปเรา มีโดน อ่ามันรีบมันรีบเลยรีบใช้เลย นี่นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อย มัวแต่สเต็ปมัวแต่สเต็ปมัวแต่สเต็ปสเต็ปซิ่ว มาดิมาดิ นี่ดินี่ดิ เออหมดแล้วมึง ตาขาดแล้วมึง โดน วู้ฮู้ <laughs> แพ้รอบสอง <laughs> เอาไปกิน <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำจะคลิปน้องโหลดลิงก์กันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคเติง